ดูนะครับเขาบอกว่า KRFX ประกอบด้วย F F ต่ออะไร F ประกอบด้วย F ต่อ KRFX นะครับ 5.93 คูณ 10กำลัง21 โมเลกุลนะครับ จงหาค่า x นะครับ เพราะเนี่ย อย่างที่บอกดู 1 โมล 1 โมลของ KRFX เนี่ย มีกี่โมเลกุล จุด02คูณ10กำลัง23 อะไร โมเลกุลถูกไหมนะ มี F เท่าไหร่ก็ต้องเอาจำนวนโมเลกุลกับ F เนาะมี F ทั้งหมดเท่าไหร่ มันมี F กี่โมลในเนี้ย มันมี F x โมลใช่ไหมคือเลขห้อยใช่ป่ะ เลขห้อยคือจำนวนโมลถูกไหม ก็ต้องมี F ทั้งหมดเท่าไหร่ 1 โมลของ F หนักเท่าไหร่ 19 ก็ต้องมี F 19อะไร x กรัม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าถูกไหมนะ 19x เนี่ย มันอยู่ในสารประกอบเท่าไหร่ หรืออย่างนี้ก็ได้ 19x อยู่ในสารประกอบกี่โมเลกุล 6 จุด
02
คูณ 10กำลัง 23 แต่ 0.749 มันอยู่ในโมเลกุลเท่าไหร่ 5 จุดเท่าไหร่
5.93
21 ถูกไหม
เอ้ยใครยุดเหรียญ
แค่นี้เองเห็นไหม
โอ้เฉลย
ก็บอกแล้วก็ทำอย่างเงี้ย มันเกิน มันก็ที่ผ่านมาก็ทำอย่างเดียวกันหมดเห็นปะ เราทำไมประยุกต์กันไม่ได้ งง
อุ้ย
โดนด่าโดนด่า
ดังนั้น 19x ก็เท่ากับ 0.7 เท่าไหร่
โดนด่าโดนด่า
อุ้ย
เจ็บแสบเจ็บแสบเสียบ
นี่หา
เจ็บเสียบมักคักเด้อมักคัก
ชื่ออะไรนะ
พี่บูขออีกรอบ
เว้ย
ไม่ใช่
อ่าน
ชื่อเมน
เออไอสัตว์ยัดแม่
เออ
ก็เท่ากับ 4 ถูกไหม
เกียร์เนี่ยเหรอ
มันได้เนาะ เพราะจับคู่ถูกไหม จับคู่ระหว่างอะไร จับคู่ก็ต้องย้อนกลับมาดู 1 โมลถูกไหม
ถึง
ดังนั้นก็คือย้อนกลับมาดูก่อนว่า 1 โมลมันมี F กี่กรัม ถูกไหม แล้วก็ 1 โมลมีกี่โมเลกุลถูกไหม แล้วบอกว่าเฮ้ย ถ้า 19x กรัมอ่ะ เนาะ 19x กรัมเนี่ย มันอยู่ใน 6.02 คูณ 10กำลัง23 โมเลกุลถูกไหม ถ้า 0.749 โจทย์ให้มา มันอยู่ในเท่าไหร่ 5.93 ถูกไหม คูณ 10กำลัง21 โมเลกุล หรือใครจะใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ 5 จุดเท่าไหร่ 5.793 อยู่ในเท่าไหร่ เอ้ย โทษที 0.749 อยู่ในกี่โมเลกุล 5.93 คูณ 10กำลัง21 19x อยู่ในกี่โมเลกุล
6
6.02 คูณ 10กำลัง23 เป็นอัตราส่วนคงที่เนาะ x ก็เป็นเท่าไหร่ 4 แสดงว่า x 4เลขห้อยต้องเป็นจำนวนเต็ม
ไอ้เหี้ย
ถ้าใครได้เป็นเศษส่วน เป็นจุดทศนิยมผิดนะ
เออจอด
ข้อ 22 ต่อครับ 22 ต่อ
โอ้ my god
จับอะไรวะ
สอง
พี่เป้ใจเย็นๆได้
อุ้ยหน้าพี่มีเมื่อกี้คือแบบ
ทรงสี
แล้วมึงมาเขี่ยอะไรตรงนี้กูสงสัย
ทรงสีหน้า AB 3
AB 3นะ
ทรงสีหน้า
ไม่ใช่ สารชั้นหนึ่งมีสูตรโมเลกุล AB 3 นะครับ
มันไม่ใช่ทรงสีหน้าคือทรงสามเหลี่ยมด้านเท่าไอ้สัส
นะ ฮะ
กูพูดเล่น
ทรงสามเหลี่ยม
มันเป็นมุก
อ่ะ <clears throat> ธาตุ A มีมวลต่อมวลเท่ากับ27มวลต่อมวลในที่นี้ก็คือมวลอะตอมนั่นแหละนะครับนะ
อุ้ย
แล้วก็ธาตุ B มีมวลต่อมวล19ถ้าสารดังกล่าว3กรัมคำว่าสารดังกล่าวตัวนี้ก็คือหมายถึงอะไร refer to อะไร AB อะไร
ซื้อมาเผื่อ
AB 3และ AB 3 3กรัมเนี่ยจะมี B กี่อะตอม ดังนั้นมันต้องเอาอะไรมาเทียบน้ำหนักของ AB 3กับ จำนวนอะตอมของใคร จำนวนอะตอมของ B ถูกไหมอ่ะลองทำดู
AB 3
น้ำหนักของ AB 3 1โมลถูกไหมกับจำนวนอะตอมของ B จำนวนอะตอมของ B อ่ะพี่ถามหน่อย1โมลมี B กี่อะตอม ในเนี้ยสารประกอบตัวเนี้ย1โมลมี B กี่อะตอม
19
ไม่1โมลมี B กี่อะตอมในสารประกอบเนี้ย
สาม
6.02
3คูณ
สามคูณ 6.2
6.02 คูณ10 23อะตอมนะ
อ๋อเขาถามไม่กี่
เขาถามว่ามี B กี่อะตอมไม่ได้ถามว่ามี B กี่กรัม งั้น AB 3
เวอร์
AB 3มี B เท่าไหร่
มีสาม
หนักเท่าไหร่
3 กรัม
ก็ต้องเอา27บวกเท่าไหร่3คูณเท่าไหร่19 84แปลว่า9 3 27อ่ะ84ครับผม
อ๋อ
นี่ไงคือคูณอะไร
โอ้ได้ละคราวนี้เราก็เทียบได้ว่าถ้า AB 3เท่าไหร่84กรัมมี B กี่อะตอม
19
มี B กี่อะตอม
อ๋อ อ๋อ
อ๋อเออใช่6.04เหี้ยอะไร
โอ้
0.654 คูณ 10 23อะตอม
นี่
นะ
ทำได้แล้ว
เหนื่อยไหม
ทำได้แล้วชื่นใจ
ถูกเหรอ
เออ
อ๋อ
เอ้ย ทำไมมัน
บากา
พี่บูมันเป็น 6.0.645
ก็มันก็อันเดียวกันแค่เลื่อนตำแหน่งไง
อ๋อ45หรือ54 45
สี่ห้า
โอ้
6 จุด
ไม่รู้ตอบไม่เหมือนพี่บูอ่ะไม่ก็เอง
ให้ฐานนี่
โอ้ให้แบก
นะได้พูดได้พูด
ให้แบกอีกละ
อ่ะ23 23เร็ว
งอน
23โฟร์ห้ามตอบ โฟร์น่าจะทำได้ละคนอื่นมิมี่ก็ได้ทำได้ละมิมี่ทำยัง
ทำแล้ว
ทำแล้ว
ไอ้ยะ
อ่ะข้อนี้ให้ตรงกับจอมทำ
ฮะ
เนี่ยข้อ23เนี่ยง่ายจะตาย น้ำตาลซูโครสจำนวนหนึ่ง จากการวิเคราะห์พบว่ามีคาร์บอนอยู่ 84 กรัม น้ำตาลซูโครสนี้มีออกซิเจนกี่กรัมอ่ะพี่ให้มวลต่อมวลหรือมวลอะตอมนะ ดูดีๆนะ เขาถามกรัมของคาร์บอน ถามกรัมของออกซิเจน
ตอบ200
ฮะ200เลยเหรอเชี่ยโคตรเยอะเลย
ไม่ใช่ข้อนี้ไอ้สัส
อะไรนี่ใช่ไหม
เอ้ยเหี้ยลืมไปเลขวนไม่เท่ากัน ชิบหายละ
มันคืออะไรวะข้อนี้
มันน่าจะผิดแล้วไอ้
กูไม่ได้ทำละ
มั่ว
ชิบหายโหดสัตว์อะ
ไม่รู้มั่วไอ้เหี้ย
ก็พูดไปแล้วนี่
16 คูณ 11เท่าไหร่
ทำไมมันต้องมี1.66มาด้วยอะ นั่นน่ะสิ ที่บอกกูหน่อยสิ
ไอ้โพส
ปอกแป๊กกล็อกแรก
หนึ่งอะตอมใช่ไหม
กี่กรัมวะฮัลโหล
ไม่รู้
ชิบหายแล้ว
แต่ปกติมันมี
กี่กรัมคิดมาตรงได้เท่าไหร่
อะไรคิดอยู่ครับ
ใช้เครื่องคิดเลขได้ มีใครได้ก่อนไหมบุญได้เท่าไหร่
เฮ้ยลงได้นะพวกมึงเงียบๆดิสัส
ยังไม่เสร็จนี่ข้ออะไรข้อ22ป่ะ22เสร็จยัง23เสร็จยัง
มักคัก แปลว่าอะไรวะ
ใครก็ได้ 1.45วะไอ้สัตว์
เสียบเสียบไปเสียบ
ใครก็ได้1.45วะเดี๋ยวเป็นเกรดของกูเทอมนี้
23ได้เท่าไหร่นนท์ได้เท่าไหร่
200อ่ะ
เฮ้ย
102
ถูกต้องนะ
อะไรได้102วะ
ก็มันถูกไงก็มันทำถูกไงมันก็เลยได้102ไง102จุดเท่าไหร่
เออ 102 102.6677
102.67นะครับ
yes ทำได้เปล่า
นี่
ไอ 207เฉยๆ
ได้ไปแล้วเอาไป
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่มันคือ
เอาไปคำถามอะไร
น้ำหนัก
ทำจังไงวะนิว
ออกซิเจน
เออ
น้ำหนักก็ แล้วไอ207คือน้ำ
ว่าตรงมึงให้ลิขิตอันนี้เถอะ
หนึ่งแล้วเนี่ย
มันจะเป็นของกูแล้วแหละ ไม่หมดก่อนก็มึงก็ไม่ได้ใช้
ไม่เป็นไรกลัวผมกลัวมาจากห้อง
มา น้ำตาลซูโครสจำนวน1นะครับมีเพื่อนได้ยัง 102.67 ไม่ได้ใช่ไหม
ร้อยกว่าๆครับ
ร้อยเท่าไหร่ล่ะ
150
101 กว่า
ผมได้ 1.45
1.45 ก็ผิดนะอ่ะน้ำตาลซูโครสจำนวน1จากการวิเคราะห์พบว่ามีคาร์บอน84กรัมน้ำตาลซูโครสจำนวนนี้มีออกซิเจนกี่กรัมนะครับ เราดูน้ำตาลซูโครสเนาะ O11 1โมล1โมลมันมีคาร์บอนเท่าไหร่ มันมีคาร์บอน12คูณ114กรัมเนาะมีออกซิเจนเท่าไหร่
22
เฮ้ย
ออกซิเจนเท่าไหร่11คูณเท่าไหร่
176
16ก็เท่ากับ176กรัมถูกไหม เนาะเขาถามเป็นกรัม ถูกไหมต้องทำให้เป็นกรัมเนาะเพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าถ้าซูโครสเท่าไหร่ซูโครสที่มีคาร์บอนเท่าไหร่144เนี่ย มันจะมีออกซิเจนเท่าไหร่176ถูกไหม ใช่ป่ะ นะซูโครสที่มีคาร์บอน114เนี่ยจะมีออกซิเจนเท่ากับ176นะครับ ดังนั้น ซูโครสที่มีอะไร คาร์บอน84จะมีออกซิเจนเท่าไหร่ ที่งงกับพวกเรามากคือจับจุดยังไม่ได้เลยการเทียบอ่ะมันยากตรงไหนถามหน่อย มันแค่จับเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่บางคนเขาถามกรัมนู่นไปเอาโมลไปเอาอะตอมนู่นมาเทียบ กระจายก็กระจายไปไม่รู้กี่ข้อแล้วอะกี่นี้แล้วอะคืองงจริงๆนะ ทำไมถึงจับจุดยังไม่ได้อะ ข้อ24พี่ทำให้ข้อ24จะเป็นตัวค่อนข้างประยุกต์นิดหนึ่งละนะครับนะประยุกต์เกี่ยวกับความหนาแน่นนะ24นะครับ พร้อมยัง24 24นะ24บอกว่าตะกั่วมีความหนาแน่น11กรัมต่อ cm กำลัง3อยากทราบว่าตะกั่วเท่าไหร่1อะตอมมีปริมาตรเท่าไหร่ถูกไหม มีปริมาตรเท่าไหร่ดังนั้นต้องนึกในหัวละมันต้องมีอะไรมันต้องมีข้อมูลที่เทียบเนาะ ตะกั่วเท่านี้อะตอมมีปริมาตรเท่านี้1อะตอมหนักเท่าไหร่ถูกไหม ใช่ป่ะนะ อ่ะเขาให้ PB ตรงเนี้ยมาเท่าไหร่200เท่าไหร่207 207คือกี่โมล มันคือ1โมลถูกไหม ดังนั้นข้อมูลก็คือตอนนี้เราละ PB ก็คือ1โมลเนี่ย หนักเท่าไหร่นะ
เลขมวล
200
207กรัม มีกี่อะตอม
ใช่ไหม207คือเลขมวล
6.02
ไม่ใช่แต่207มวลใช่ไหม
6.02คูณ 10กำลัง23อะตอม
อืม
เห็นไหมก็มาแล้วอะเห็นป่ะ
แต่เป็นเลขมวลใช่ไหม
เนาะ อ่ะคราวนี้ จากอะไร
คิดว่า
D เท่ากับอะไร
ส่วน
M ส่วน V ถูกไหม D เป็นเท่าไหร่11เท่ากับ207ส่วน V เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็ได้ว่า V ก็เท่ากับเท่าไหร่
18.8
18.81 ใช่นะ
เก่งอีกแล้ว
11 cm กำลัง3นะซึ่งถ้าพี่ ดึงตรงนี้มามันก็คือ207หารเท่าไหร่11 cm กำลัง3ถูกไหมนี่คือ1โมลใช่ป่ะ ถูกไหม เพราะเนี่ยได้แล้วไง ได้อะไรได้ปริมาตร กับตัวของ อะตอม ไปเทียบ เห็นไหมเพราะเนี่ยเราก็สามารถที่จะบอกได้ว่า PB เท่าไหร่ 6.02 คูณ 10กำลัง23อะตอมมีปริมาตรเท่าไหร่207หารเท่าไหร่11 cm กำลัง3แต่เขาต้องการทราบแค่กี่อะตอม1อะตอมถูกไหม เพราะเนี่ย
เสีย
x ก็เท่ากับนะครับ207หาร
กลัว
เซียนเหมือนกัน เซียนทำโคตรเร็วแต่แรก ไม่รู้ทำไมไม่
ก็คนมันเก่ง
ลองหาเองนะ
คำพูดไทย กูไม่น่าแพร่เชื้อเลย
แต่หลังๆกูก็ เขาจะให้กูเปลี่ยนแล้วกูก็ไม่เปลี่ยน กูไหวไง
ไม่กูจะบอกให้แบบเราเปลี่ยนแล้วใช่ไหม
มัน drop
ไม่กูจะได้นั่งกูว่าปวดกว่าเดิมมั้ง กูไม่
มึงคือกูก็ไม่ได้นั่ง
ได้รู้สึกว่าจะดีขึ้น
กูไม่
3.12 นะครับคูณ 10กำลังลบ 23 cm กำลัง 3นะครับ
อี ยิ่งนั่งเนี่ยยิ่งเจ็บกว่าเดิมอีก
นะ
ยิ่งสองบวกมันจะ
ใครงงถามพอได้ไหมอันนี้งงไหม
ไม่เอา
ไม่งง
เปลี่ยนนี่
ข้อ25ทำเอง25ต้องถูกนะ25พี่จะไม่ถามพวกนี้จะถามพวกแถวหลังอะ
อ๋อมันถามหนึ่งอะตอมอ๋อ
จัดไป
ถามเธอด้วยได้เท่าไหร่ไม่ต้องดูโฟร์
คืออะไร
ว่าได้เท่าไหร่
วันนี้ดาแม่งตอบโฟร์ว่ะ
โฟ ร์ได้อยู่แล้ว
โฟล่า
กูก็งงตั้งนาน
บุญได้เท่าไหร่อ่ะบุญทำข้อ25หน่อย
เธอด้วย แล้วมึงไม่บอกกูวะ ไม่บอก ทำไม แย่ ไม่บอกไง
บอกอะไรกูไม่ได้ถามอะไร
บอกว่า ก็กู
สาม สามกรัม ไม่ใช่ ข่วยเอ้ย
ห่างไกลอะ
จับจุดยังไม่ได้เลยเหลือเชื่อไอ้พวกนี้
อืม
170.5
คิดใหม่อีกรอบหนึ่ง
70.5
คิดใหม่อีกรอบหนึ่งคิดทศนิยมผิดหรือเปล่า
70.5
ใช่
ผมได้ 70.5
ถูกต้อง
เก่งครับ
เอ้าเหรอ เมื่อกี้ผมว่าผมได้ 70.5
ได้ยิน 70.56
70.5 70.5
ได้ยิน 70.56 ได้ 70.5 นะ ข้อต่อไปได้ 70.5 นะ
3.2อะไรมันมีตั้งห้าตัว
อ๋อ เออว่ะดี
อันเบจมือ
จบละ 180 อืมมีใครชนะนะคนละสี่
ขอบคุณ
เนี่ย เท่านี้
70.5 นะ มีใครยังไม่ได้บ้าง
อ๋อมีห้าตัว 182คือหนึ่ง พี่บูมีปลั๊กไหมคะ
มีครับ
ลาวหรือปลั๊ก
เออไม่รับมึงอะ
โอ้ อะไรวะ
ตรงนั้นอะ
เราลืมบัก
ตรงนั้นก็ได้ตรงนี้ก็ได้ เนี่ยพื้นตรงเนี้ยหรือไม่ก็ตรงนั้นมัน ถอดอันนี้ออกซะถอดปลั๊กแม็กอะปลั๊กของอันเนี้ย ดึงออกเลยไม่ได้ใช้ละ อันนั้นนะนั่นแหละ มี S เท่าไหร่ตรงเนี้ย มี S เท่าไหร่ครับ32คูณเท่าไหร่
3 2 5
เท่ากับกี่กรัม
160
อ่ะทางก้อนนี้หนักเท่าไหร่
188
188ถูกไหม
โอ้ย
ใช่ป่ะทางก้อนนี้188 1โมลถูกไหม188เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่านะครับนะ ถ้าต้องการ S เท่าไหร่160เราต้องเอา N2 S5 มากี่กรัม188แต่เราต้องการให้มี S อยู่เท่าไหร่
60
70.5 กรัมนะครับดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ 70.5 กรัม26 เริ่ม กลับมาเท่ากับเท่ากันอีกละนะครับนะคราวนี้ต้องวิเคราะห์โจทย์นะครับ26นะ